สวัสดีค่ะทุกคน มานำหายายก่อน ยายมาเอาปลาข่อน อยู่งานใดบุ <coughs> โอ้ ข้าวออกฮวงแล้วเด้อทุกคน ข้าวเป็นรวงแล้วจ้า ยาย อยู่งานใด ข้าวเป็นฮวงแล้วตัวนี้ ว่าอยู่งานใดบ่ มันมากินปลาตัวนี้ แห้งหมดแล้ว แห้งหมดแล้ว ทุกคนรอดูก่อน พอมีปลาบ่ ข้าวออกรวง ยายไปไหน เห็นแต่คุ ยาย โอ้ หมุนอยู่พุ้น ได้บ่ คือหมุนควักๆ อยู่พุ้น <coughs> ได้จักโตบ่ <laughs> เหลียวฮอดบ่เห็น ได้อยู่ติเซ
ได้ยากคักยากเนี่ย
ใช่ล่ะ
เอาเสียแล้วเจียนตัวหนึ่ง
เอา ได้ปลานิลน่ะ
ปลาตะเพียน
เอา คือบ่ได้ปลาดุกปลาค่อ
หมดแล้ว สามหมื่น มันหมดงานเดียว
นึกว่ามันเสียไปไส
บ่เห็น
นี่เดี๋ยวอยู่นี่เดี๋ยวบ่งุ้มหาเบิ่ง
ได้สองตัว ตัวเสียใส่บุ
โอ้ เอาไปปิ้งบ่
เอายาก เอายากเขานะ
มันเหลียวเห็นบ่
บ่ น้ำหลายอยู่ น้ำเหลือแต่ห้องไถ
เจ้าบูไปจังได๋คั่น
เขาหัก
อ๋อ ได้อยู่ เอาปลามาให้
ปลาหยัง
ปลาขาวน้อย ไปตึกเลยจักกันถ้วยหนึ่งนี่ล่ะ
ก็ขามให้น้องไง
โอ้ ลืม มันไปเตะบอล มันบ่ได้นี่
เออ
นี่นี่มีบ่ยายนี่
จากบ้านไอ้เบิ่ง
เบิ่งกันนะ
จนเสียซ้ำเสียใส่บุ ไป
แม่มันซื้อให้
โอ้ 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 หลายคักหลายเนี่ย
มาปลาข่อนกับคุณยาย นี่หม่องนี้เป็นตามีต้นนี้ ต้นบ่สูง
เออ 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 ยุงก็หลายคักหลายเนี่ย อาบน้ำมันกูไปยุง
ยายเติมน้ำแล้วค่ะ
โอ้
เขาเป็นห่วงเหรอ เขาเสมอกันดีแบบบะหนึ่ง เป็นตาเย็นแท้ ยาย
บ้า เดี๋ยวเขาจุงกาจุงแนวก็ไม่ได้
เนี่ยทุกคน
มันก็หลายได้หลายดี
บรรยากาศตอนเย็นเย็น
โอ้ย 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 เอาหนาววันนี้มาเด้อ ลาก ลากขา
มันสิเอาได้อยู่ติละยาย
ป๊าด
พุ่น บักหนึ่งบุเข้ามาแล้ว
โอ้ น้ำเลิกกินเลยก็สูบเขาเยอะเขาด้วย
รอคุณยาย คุณยายเย็นสบาย <laughs> โอ้ย เป็นตะเล่นน้ำแท้เนาะ ฮ้อนดี ฮ้อนดี ยายมาเอาปลานะทุกคน
ตีกลองน้ำดังมาเวินเวิน
โอ้ย
ตีบาทยาว ตีข้าวนี่ ตีเอิ้นบ่าว
พุ่นน่ะ เย็นดีบ่
ตีซ่าซ่า
ความสุขของคุณยาย ออกมาดูปลา พุ่นยายมันลงแล้ว ยายลงแล้ว พุ่นโดดดงๆ อยู่พุ่น กาแฟ บักไดหมุนอยู่นี่ ขึ้นมาเลย หาปล่องออกบ่ได้ มา ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ
ปลาเข้านา กลางนานี่เอายาก
มันตายบ่ มันออกบ่ได้ บ้า มันเสียไปไส มันมาอยู่นำยายติบักอันนี้
เสียใส่บ่ มันก็แห้งแล้ว
อีหยัง
ปลา
มันก็สิไวแท้ยาย
กินเหมือนว่ามันสอบออกมากิน
อ๋อ พ่อใหญ่ดอนคือได้ปลาดุก แล้วได้มาแต่งานใดคั่น
งานนี่บ่หมดหรอก
บ่ปล่อยมันไปกินอยู่ติ กินบ่เบิดดอก
ไปล่ะไป
แต่ปลาค่อนั่น แต่ว่าตัวหนึ่งปิ้งให้แล้วก็ได้นั่น
ไป ไป ปลาค่ออยู่หั่น มันตัวเลย
เออ
ตายแล้ว
เที่ยวทุ่งนา เขาออกฮวงแล้ว บักอันนั้นมันหมุนหากินปลาดิตัวนี้ มันหมุนหาอีหยังคั่น มา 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 เป่าขึ้นมา เขาออกฮวงแล้ว ปื๊ด เขาแม่งคือหนาหมดคักหมดแน่แท้
โอ้ย หนาคัก
เออ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มันหมดแล้ว ไอ้ตอกมาแล้ว
ไป ยายเมือบ้าน
ไป ไป ไปเบิ่งงานนี่กันลง ไปพาเบิ่งงานของงานกัน
เออ ไป ไป เดี๋ยวไปนำกันนะ ใส่
ไปจั่งใดมันยังสิลงได้
กกยางใด
พุ้น มันบกไปนำ
เออ ก็นำก้นไปนี่ล่ะ นึ่งข้าวแล้วล่ะ ให้บักจ้อยเบิ่ง เสียมมาถือให้ เอามา กับกระต่านี่ ไป
ใส่ละเกิบกูบาดนี้
เอา ถือมาอยู่ติ
นี่ล่ะ ในน้ำมีคนอื่นมาเอา น้ำนี่ก็บ่ดี
ทุกคนไปเอาปลากับยายๆ กัน ไปดูปลากับยายๆ กันจ้า ปล่อยไปสี่ตัว ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราตามยายไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า มาดูปลาข่อนกัน